พี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้พาเมลี่มาเดินตลาดนัดกับบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ก็เป็นตลาดนัดที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรเด้อนะจ๊ะตลาดนัดเล็กๆจ้ะ
<laughs>
วันนี้พี่โยก็ให้งบ
ซื้อของเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs> ให้งบเมลี่ไป
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันก็ได้
หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ คอยดูเมลี่จะได้กับข้าวอะไรนะจ๊ะในงบหนึ่งร้อยบาทเนาะ
<laughs>
แม่ยายนั่งรออยู่ก็รถเลย
เออ นั่งค่อยอยู่ตรงหลุมก่อนก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนาอุไปนู่นอยู่ก็บอกว่าให้แม่ยายรออยู่กับบ้าน ก็เลย คันเล็กจากนาอุก็ว่าจะไปส่ง แกนั่งรออยู่ก็รถจะได้ เดี๋ยวจะจะไปดูเมลี่กันนะจ๊ะว่า มีอะไรเด็กนะจ๊ะนี่ โอ้
เนี่ยนี่เดี๋ยวจะเอาอันนี้จากงาน
ของตักขยะอะไรก็มีนะจ๊ะหลายอย่างอยู่จ้ะ
นั่นดิเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาอันตักขยะจากงาน เอาอันตักขยะสักอันจ้า มาก่อนเองเนาะมาดูทานกว่าทานไม้เมือด ดีไม่มายังวะ เออ
เขาตัดผมใหม่เหรอ
ค่ะสวยไหมคะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย นานๆเมลี่มาทักทายกันนะจ๊ะนี่
อันนี้มาลุมใช่ไหม
ใส่อยากได้มะเขือด้วยจ้ะ
จักถุงบาทมายายนี่ ถุงละสิบบาทถามจักถุงบาทเลย เอาถุงใหญ่เลยนี่ อ่า เปลืองถุงใหญ่อีกใช่ไหม
เมนูอะไรเนาะมันนี่
จะแกงมะเขือก็นั่นว่าลูก
มะเขือนี่
เดี๋ยวก็ดูเลยนะก็แกงมะเขือ
อะไรจ้ะโอ้วันนี้มีเมนูอะไรด้วยจ้ะนี่
อืม
<laughs>
ไปดูกันว่าจะเอาอะไรไปแกงด้วย เอาใส่กรอกมันละลูก ได้มะเขือสองถุงแหละ
กับข้าวก็หลายอย่างนะจ๊ะ <laughs>
ก็บ้าน มันคืนเองกำลังมีหน่วย
โอ้
นี่ก็เขาขาแล้วหมดแล้วลูกหน่อยแล้วออกมา
ผักแตงผักแตง
กับข้าวก็มีหลายอย่างพิซซ่าก็มีด้วยจ้ะนี่นะ ก็เป็นตลาดนัดทุกวันเสาร์กับบ้านพี่โยนะจ๊ะแต่ว่าก็เป็นตลาดเล็กๆนะจ๊ะ เป็นตลาดไม่ใหญ่เนาะ กับข้าวมีหลายอย่างอยู่นะจ๊ะ
สามชั้นนี่ขายยังไงจ๊ะ
เมรีเอาอายเนาะนี่
อันนี้ขมไหม โลเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ได้อะไรคุณพี่
ยังเลยกำลัง
<laughs>
เรียกพี่ด้วยตัวเทา เรียกแมวตัวเทา
ใช่
แล้วแล้วจะมาว่าง
แล้วแมรี่จะเอาหมูไปแกงกับมะเขือนะจ๊ะ
จ้ะเอานี่จ้ะ
เกมใจ เอาเส้นเหนียวนะ
จ้ะ
หมูถือหมูให้แม่
ไปดูแมรี่จะซื้อกับข้าวได้ในงบประมาณหนึ่งร้อยบาทไม่ได้จ้ะนี่
แม่
ต้องมีงบให้ร้อยบาทต้องใช้ได้
อันนี้หกสิบบาทแม่
จ้ะ
โอ้
วนไป
จ้า
สองร้อย
เดี๋ยวเดินไปต่อนะจ๊ะนี่ไปดูอะไรต่อเนาะนี่ นี่ต้องเดินหาใบโหระพาก่อนนะจ๊ะนี่ ได้อะไร อ๋อ
ใหญ่ได้นะ
ได้อะไรนะพัน เออ สวัสดีค่ะ เออนี่ <laughs> นี่จ้ะนี่ก็มีหลายอย่างอยู่ที่จ้ะนี่คอยดูเมลี่จะมาดูใบโหระพาให้จ้ะนี่
เผ็ดไหมคะ
เมลี่กำลังสั่งยำแหนมอยู่ด้วยจ้ะนี่
ค่ะ
ยำแหนมก็จะน่าอร่อยอยู่ด้วยจ้ะนี่
แกนได้ไหมคะฮะสแกนได้ไหมไม่ไม่
ยำพี่ก็น่าอร่อยด้วยจ้ะเนี่ย
ค่ะยำอร่อยค่ะไม่เปรี้ยวก็เค็มค่ะ
<laughs> แต่ข้าก็อารมณ์ดีนะจ๊ะดิโอ้
ค่ะไม่เปรี้ยวก็เค็มค่ะ
<laughs> ชุดเท่าไรเนาะนี่
ชุดละสี่สิบบาทค่ะ
โอ้ไม่แพงนะจ๊ะชุดละสี่สิบบาท
ไม่แพงค่ะแหนมทำเองค่ะทอดเองจ้า
โอ้
สลัดโลก็ทำเองนะคะสลัดโลน้ำจิ้มก็ปั่นเองนะอร่อย
จ้ามีหลายอย่างอยู่นะจ๊ะนี่ เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวรอเมรีเอายำแหนมก่อนนะจ๊ะ
จ้ายำค่ะยำยายแอนค่ะอร่อยนะจ๊ะจากบ้านพักค่ะ
<laughs> โอ้อยู่บ้านขาสับนี่นี่นะ
มีสายน้ำผึ้งมันน่าจะอร่อยนะอร่อยนั่นน่ะ
โอ้ เมลี่เกินงบยังน้อนี่
เกินแล้วห้าบาทแล้วจ้ะนี่
เอ้ยสงสัยหิวมะม่วงนะจ๊ะ โอ้
ของโปรด
ถ้าน้องแก้มมานี่ของโปรดน้องแก้มเลยนะจ๊ะนี่ ไปรับเลยนะจ๊ะแต่ว่าไม่เห็นก็เลยไม่ได้รับมาด้วยเนาะ
ให้น้ำมุกกินได้ไหม
เอาหายไหมล่ะจะยี่สิบ
ให้น้ำมุกกินนะ
ชิ้นละเท่าไหร่
จักชิ้นละเท่าไรจ้ะ ชิ้นละเท่าไรจ้ะนี่
ชิ้นละห้าบาทจ้าชิ้นแถมหนึ่งห้าบาท
เออ จักจะเอาอันไหนไปให้
จะเจ้าซูชิไปให้น้องแก้มนั่น
ชม
ขีบเลยมันเขียวๆแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็สีขาวนู่นก็ได้อย่างละชิ้นจ้านั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหม
หนึ่งชิ้น แล้วก็สีขาวได้อย่างละชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มาเอาไปแค่ตีชิ้นก็พอ นะ <laughs>
อ๋อนี่
เดี๋ยวจะไม่กินกับข้าวอีก
<laughs> เดี๋ยวอิ่มซูชิเราจะไม่กินข้าวฝีมือแมรี่นะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยว ไปส่งหรือว่าจ้ะ จ้ะ
จ้านี่
<laughs> โอ้สาวน้อยซื้ออะไรลูก ซื้ออะไร
นะจ๊ะ ของกินหลายอย่างอยู่ด้วยจ้ะนี่
<laughs> ได้ อืมเพิ่มน้ำตาลเนี่ยเนาะนี่เนาะ
<laughs> โอ้พากันเต็มไม้เต็มมือ พี่น้องก็ไปมือสองมือเต็มมือแล้วอันนี้พี่ตามไปอีก
มีแต่พัก
<laughs>
นั่นเด็กยังหุ่นดีน่ะ <laughs> ป้อมใหญ่ก็มี
แล้วข่าวมีหลายอย่างนะจ๊ะ
วันนี้กับข้าวหมากด้วยนี่
กับข่าวหลายนะจ๊ะอาทิตย์นี้
ไม่ยายนั่งค่อยเป็นลมไปแล้วนะ
ไปโหระพาเลยไม่ได้ใช่ไหมนี่
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปซื้อตัวนู้นก็ได้นะว่าลูก
ไปจ้ะอันนี้ก็ เสร็จสับเรียบร้อยในงบหนึ่งร้อยบาทของแมรี่นะจ๊ะ นี่
<laughs> ไอ้เกะ เมียอะไรอีก
<laughs> โอ้
แม่เจ้ามางามเนี่ยเมียอะไรอีกเหรอ
โดน โดนแม่ค้าชมมีการจะเหมาร้านแม่ค้าเลยด้วยจ้ะนี่
เรื่องตายแม่นี่แบบแก
โอ้นี่เดี๋ยวนี่
ไส้กรอกอร่อยจ้า
อันนี้ก็เพื่อนแมรี่ด้วยจ้ะนี่ใส่กรอกนะจ๊ะนี่
ขายตรงไปหาใครลูก
เดี๋ยวจ้ะเอาอะไรอีกไม่นอนี่แม่นี่
พอเลยลูก
ก็มีงบลอยเดียวเนาะก็ต้องพอเลยจ้ะถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวจ้ะ โอ้เดี๋ยวยายบนละลอยหนึ่งไอเดินนานสักตายไป
ลอยนึงมันก็เกินลอยละวะมันเกินจริงๆไม่ยายเกินแล้วเกินงบแล้วจกกระเป๋าเจ้าของแล้ว
ไม่รู้เลยจ้ะบอกให้ลอยหนึ่งต้องทำกับเขาให้ลูกกินให้ได้มือหนึ่งนะจ๊ะ
<laughs> ขาดแต่โหระพาแล้วคอยไปตื่อกันหลานขาครับ
เดี๋ยวไปหาดูใบโหระพานะจ๊ะไปเดี๋ยวกลับไปบ้านนะจ๊ะเมลี่จะไปเก็บถ่านต่อยด้วยจ้ะนี่
<laughs>
โอ้นี่ได้จะทานเมลี่ เดี๋ยวจะมาช่วยกันเก็บนะจ๊ะนี่มาจากตลาดนัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวแม่เอาหมวกใส่กับลูกโลนเด็ดขนาดก็เชื่องโลนนี่ดอก เห็น ตายเลย
จ้าไปเดินตลาดนัดมาแล้วก็นี่เลยได้จ้ะนี่ พี่โยก็ ช่วย
เจ็บใส่ในเมื่อกี้เถอะลูกนะ นี่แหละจะผลงานแม่ลีนี่
เก็บไกลๆกัน
<laughs> ก็เชื่องได้หลายขั้นเดจ้ะนี่นะ
ได้พ่อไป หุงเอต้มผักต้มปลาอยู่นะจ๊ะ
ตุ่มพักตุ่มอะไร ไม่ใช่จะเนื้อย่างวันเกิดแม่นี่ด้านนี้นี่
อ๋อ <laughs> ทวงใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่ โอ้พูดถึงบ่อยๆนี่กลัวไม่ได้จริงๆนะจ๊ะนี่
<laughs> ฮะ เออ
ก็สตาร์บาจะลืมเลยเด้อจ้ะนี่นะ
<laughs>
เลยไม่ลืมซ้ำนี่จ้ะแมรี่
จังว่ายืมให้กับตังแต่ว่าขอซื้อเนื้อย่างคืนนี่จักแบบไหนดอกเนาะจ้ะเนาะ
หมอบกระตั้งให้อยู่จ้ะแต่ว่า <laughs> หมอบให้แต่ว่าขอยืมซื้อเนื้อย่างก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่เมลี่จะขาดทุนบานด้านนี้นี่นะฮะ
ไปไหนแล้วนะ
จะไปซื้อไอหรือเปล่า ไม่ใช่ยังไม่มีกับเขาไปหากับเขาก่อนหรอวะ
เอารถเอารถเก๋งไปเลยนี่นะ
นี่ เอาไปไหนแล้วเนาะ
เมื่อเช้านี่ไฟ คืนเด้อนี่นะ
นี่
มาหลุดให้เด้นี่
แม่ว่าเอ้าทำไมคือเนี่ยแต่ว่าได้คีบออกดับได้ไหม
ก็โกยออกมานั่น
โอ้โอ้โอ้แม่ว่าโอ้ฐานตัวนั้นแม่มามาคีบดูไงมันยังเป็นดุนแบบนี้น่ะยังไม่ไม้น่ะก็แม่ก็เลย
เพราะฉันทมไปคืน
เออ
โกยแล้วมันนี่มันกองอยู่บนนี่
นี่
กองอยู่บนนี่จ้ะ
อ้าว แม่ว่ามันก็มีดุนใหญ่ๆอยู่เหลือดูนะตอนนั้นน่ะที่แม่ว่าโอ้มันยังใหม่ๆอือ
ดูนั่นแหละอันใหม่ๆนั่นดีนะ
<laughs> ได้หลายอยู่เด้นี่นะเห็นแบบปืนนิดนึงก็ได้หลายอยู่
ไหนมายกเท
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ตั้งท่าลูกก่อน โอ้ หมาไปกินอะไรมาไงเนาะไม่เห็น
มันแคบ
เกลือแม่ก็พอแดดออกก็เตรียมเลยไปโอ้
โอ้
แดดออกก็เตรียมเลย
ได้ ปุ๋ยหนึ่งได้จัดนี่นะยังไม่หมดเลยนี่ โอ้
เออ
โอ้ ต้นมะยมก็อยู่ปกติดีเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ยแม่เรียกก็เหือออกตาแหละนี่ โอ้ยเบื่อจริงๆเลยก็คือเหงื่อนี่
เออ เอฟ ซีก็บอกเป็นห่วง
โอ้ยมือกระดำ
นี่
ห่วงต้นมะยมเนี่ย
ห่วงต้นมะยมนะจ๊ะ
ไม่ไปไอ้ดอกจัดต้นมะยมยังดีอยู่จ้ะ ไฟมันไม่ไม่แรงดอกจ้ะถ้ามันเลียขึ้นไปถึงนู่นเลยแน่นอนเลยแหละ เดี๋ยวหาถุงมาอีกสักลูกก็ลูกนี่ถุงหมดเลย
นี่ต้นมะยมแมรี่นะจ๊ะ
<laughs>
เขาเรียกมะยมนะจ๊ะแต่แมรี่เป็นมะยมนะจ๊ะ
นั่นน่ะก็เอาใส่หนุนก่อนเด้อเดี๋ยวแม่อันนี้เจ็บ นั่นเด้
เศษเหล็กเศษหน่อยเก็บให้หมดเลยนะจ๊ะนี่
เจ็บมันเลยลูกเจ็บเลย โอ้โอ้โอ้ ทิ้งตัวนั่งเอาเกณฑ์ว่าเอวหมอฮัก นั่งนั่งได้แต่ลูกเดินเดินคล่องแต่พอนั่งแล้วลูกยากยาก แต่พอเดินไปเร็วก็เดินได้คล่องดี แต่บอนก็ชวนไปขุดมันเขาได้มาเช้านี่นะแต่ไม่ได้ไป ไปช่วยงานเขาดา
รับจ้างใช่
รับจ้างนู่นแหละน้องไผ่นั่นแหละ บนที่แม่เคยไปทุกปี
เขาจะให้เก็บเหลี่ยไปนะ
ไม่น่าจะห่วงนะลูกของจักรลงนะไม่ไม่เคยห่วงสักทีดอก ถ้าไปน่ะก็ไปขอหาได้นั่นนะ ใช่ อืม
แต่มันจะเป็นหมาอยู่ในแม่นะแม่ใจไปนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เอาใจอันนู้นตัวลูกใจนู้นตัว อืมใจนู้นตัวลูกน่ะใจนู้นเลยเถอะยังไม่เต็มเลย
อืม ได้หนึ่งกระสอบ ปุ๋ยใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ยังใหม่ๆเลย เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็พาไปซื้อกับข้าวตลาดนัดละแม่ก็มาเก็บทานต่อนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า